เร็วๆนี้ค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกำลังจะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลากับงานย้อนรอยเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองสิงหนครค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะตอนนี้ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกได้จับมือกับหกหน่วยงานค่ะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเตรียมจัดกิจกรรมย้อนรอยเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองสิงหนครโดยนำข้าราชการเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรม
ค่ะ
ซี เอส อาร์ เตรียมความพร้อมสถานที่ให้แลสะอาดสวยงามที่ป้อมเมืองเก่าสงขลาหมายเลขเก้าที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะ สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนะคะจับมือกับอบจสงขลาเทศบาลเมืองสิงหนครสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลาธนารักษ์พื้นที่สงขลาฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเตรียมจัดงานย้อนรอยเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองสิงหนครบริเวณป้อมเมืองเก่าสงขลาหมายเลขเก้าอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาโดยนำข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ในสังกัดจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เตรียมความพร้อมด้านสถานที่ด้วยการทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดแต่งกิ่งไม้ต้นหญ้าเก็บกวาดใบไม้ขยะมูลฝอยเนี่ยให้มันแลสะอาดสวยงามในการต้อนรับเด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่เพื่อจะได้มาสัมผัสความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมควบคู่กับการสร้างความตระหนักรู้ในคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ
นายมุตตาเล็บโหดฮีมประธานเทปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเมืองสิงหนครเป็นเมืองโบราณอันเก่าแก่ของจังหวัดสงขลาที่เคยเจริญรุ่งเรืองในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะปกครองโดยกลุ่มมุสลิมที่มีความสามารถด้านการค้าและการสู้รบปกป้องบ้านเมืองในอดีตจนได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่าที่มีป้อมปราการแข็งแรงที่สุดของภาคใต้ค่ะซึ่งจะเห็นได้จากแหล่งโบราณสถานที่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็อนุรักษ์ไว้โดยเฉพาะเทป้อมเมืองเก่าสงขลาเก่านะคะหมายเลขเก้าที่เราเห็นอยู่เลยนะก็คือตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสิงหนครก็นับเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในแต่ละยุคสมัยได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นสภาพทางเศรษฐกิจสังคมหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีควรค่าแก่การส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะดังนั้นในการจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ในวันนี้ก็เลยเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเพื่อจะได้จุดประกายให้เด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั้งในและก็นอกพื้นที่ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมเททรงคุณค่าแล้วก็ได้รวมกันอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมเทบรรพบุรุษเนี่ยนะได้สร้างสมไว้เพื่อจะได้ผลักดันให้สงขลาเป็นเมืองมรดกโลกของยูเนสโกค่ะ
ป้อมหมายเลขเก้าป้อมปราสาทหมายเลขเก้าสำคัญมากครับเพราะว่าทางทางทางเทศบาลเองทางครูสืบหรือว่าทีมมรดกโลกอะครับได้มากระจายความรู้ให้กับชาวบ้านอยู่มากมายเลยทีเดียวแล้วก็ในส่วนป้อมเก้าเนี่ยครับมันมีจุดสำคัญที่เป็นจุดเด่นที่เราประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาก็คือ ปืนใหญ่กระบอกที่สวยที่สุดครับมาตรฐานที่สุด พอส่วนของเมืองเก่าเนี่ยครับมันอาจจะยังไม่ เผยแพร่ยังไม่มากนักเฉพาะในชุมชนแต่สิบห้านี้ครับทำให้คนในชุมชนจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆค่อนข้างเยอะจากการสื่อเหล่านี้นะครับเพราะว่าครูสื่อมาเล่าเรื่องราวมีกิจกรรมต่างๆด้วยแล้วตอนนี้คนก็เริ่มเริ่มฮือฮาว่าเอ๊ะมันจะมีแสงสีเสียงอะไรประมาณนี้ครับ พี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวทาง NBT นะครับก็อยากให้ท่านได้มีโอกาสมาที่ ป้อมหมายเลขเก้าในโครงการที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ครับของกรมประชาสัมพันธ์และก็สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากและขณะนี้ทางนายกนายกกองจันทร์สว่างนะครับจะบรรจุแผนเป็นกิจกรรมประจำปี ที่ผมทราบมานะครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยก็เข้าแผนไว้แล้วด้วยและจะจัดกิจกรรมแบบนี้ครับทุกปีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากก็อยากเชิญชวนพี่น้องทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ครับที่เราอาจจะไม่กว้างท่านต้องมาก่อนนะครับจะได้เก้าอี้นั่งเพราะว่าทางสำนักเองนี่ก็จัดเก้าอี้ได้ประมาณสี่ถึงไม่เกินห้าร้อยท่านถ้ามาช้าเนี่ยท่านได้ดูแน่นอนแต่อาจจะต้องยืนครับ
สำหรับกิจกรรมงานย้อนรอยเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองสิงหนครนะคะกำหนดจัดในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ป้อมเมืองเก่าสงขลาเก่าหมายเลขเก้าอำเภออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งมีกิจกรรมมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นการเสวนาย้อนรอยเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองสิงหนครโดยอาจารย์สืบสกุลศรีสุขอธิบดีมหาอธิอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณและตัวแทนนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณจะมาร่วมพูดคุยให้คนสงขลาเนี่ยได้รับดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดสงขลาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการแสดงแสงสีเสียงเล่าเรื่องเมืองสิงหนครจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลารวมถึงการแสดงดนตรีจากฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองจะมารวมขับกลอนบทเพลงนะคะที่สะท้อนอัตลักษณ์ของสงขลาด้วยค่ะทางนี้ประชาชนที่ไม่ได้มาชมงานนะคะก็สามารถรับชมผ่านการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ
ค่ะ
Facebook จำนวนสี่เพจค่ะได้แก่เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกอันที่หนึ่งนะ
อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสงขลาเป่า
อืม
แล้วก็เพจเทศบาลเมืองสิงหนครและเพจทีวีสงขลานั่นเองค่ะ
จุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปร่วมงานก็สามารถติดตามผ่านแฟนเพจที่เราบอกไปได้แต่ถ้าหากว่าใค่รสะดวกไปได้นะคะ
ใช
วันศุกร์ที่สิบห้านะคะ ไปเริ่มกันตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นไปจนถึงสองทุ่มครึ่ง
สี่โมงเย็น
ต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยก็จะต้องจัดแบบจัดหนักเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นงานย้อนรอยเมืองเก่าเล่าเรื่องเมืองสิงหนครนะคะจะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปแล้วก็รวมถึงประวัติศาสตร์ของพื้นที่ที่สำคัญก็จะทำให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้ความเป็นมาของเมืองแล้วก็จะได้รู้สึกรักแล้วก็หวงแหนพื้นที่มากขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ อืม ห่วงแหนใช่ไหม มันแหละค่ะ ต้องบอกกระซิบอีกคิดหนึ่งนะว่าวันนั้นนะคะเขาจะมีบูธอาหารให้กับพี่น้องที่ไปร่วมงานด้วยนะจำนวนแปดบูธซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นพี่ส้มโอ
อืม
ก็จะมีการสาธิตให้เล่ว่าเนี่ยทำพันปรืออ่าต้องไปลองกันจะได้ชิม
แล้ว น่าชิม
บอกว่า
กินไปด้วยฟังเพลงไปด้วย
กินฟรีแล้วนะคะนี่งานนี้ก็คือรับบอกว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้โห
ไปฟังเรื่องราว
อืม
ไปฟังเสียงเพลง ไปฟังเสียงดนตรีอ๋อมันอบอุ่นหัวใจเลยทีเดียววันศุกร์ที่สิบห้า
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้โดยประการทางปวงนะ
ค่ะ
ที่บริเวณป้อมเมืองเก่าสงอ่าป้อมสงขลาเมืองเก่าค่ะหมายเลขเก้านะคะในพื้นที่ของอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
ค่ะ